สร้างผลงานกว่า สามสิบ เรื่องค่ะ เธอคนนี้เคลียร์ปมนางเอกที่ถูกลืม มีน้อยใจ วาสนาไม่ดี บารมีไม่ถึงค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามสำหรับสาวแจ็คกี้ชาคลีนค่ะ สำหรับเธอคนนี้เองก็ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนะคะ สำหรับฉายาของเธอคือนางเอกที่ถูกลืมค่ะ เธอได้เปิดใจพูดถึงประเด็นนี้ผ่านทางรายการสารพัดเพื่อน อี พี สิบสอง ตอนแจ็คกี้ชาคลีนเคลียร์ชัดๆเลยแหละค่ะ สำหรับประเด็นที่แอบปลื้ม แฮชแท็ก นางเอกที่ถูกลืม ดำเนินรายการโดยปิงปองนั่นเอง ซึ่งปิงปองก็บอกว่าถ่ายละครเป็นนางเอกแต่เรื่องนั้นไม่ได้ออน แจ็คกี้ตอบกลับว่าอย่างไร เธอก็บอกว่าคือเรื่องนั้นไม่ได้เป็นนางเอก เป็นแค่ตัวรองค่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ถ่ายได้สามตอน เปลี่ยนบทเป็นนางรอง ฉันเนี่ยปรับ character ไม่ทันเลยนะ สุดท้ายก็ถูกกลับมา on air ส่วนอีกเรื่องที่น่าเป็นละครที่ถูกฝังลงไปใต้พิภพเลย เรื่องที่น่าเศร้าหนักก็คือเรื่องที่ถูกดองเป็นเรื่องที่ต้องถ่ายใต้น้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ no make up ด้วย เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าหลังจากนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว ถ้าถามว่าเรื่องไหนถ่ายลำบากสุดก็เรื่องนี้แหละ ทางด้านปิงปองก็ถามต่อว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ได้ออน ทางด้านของสาวแจ็คกี้เองก็ไม่ได้มีคำตอบสำหรับประเด็นนี้ที่แน่ชัดนะคะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแจ็คกี้ในการทำงานด้วยค่ะ